สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะกลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ความรักที่ห่างกันไปเลิกกันไปทำไมอยู่ดีๆเขาถึงได้กลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันค่ะ ใบที่ 1 2 3 ใบสุดท้ายใบที่ 4 เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดเรามากที่สุด เลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะทำไมถึงได้กลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะในความสัมพันธ์ตรงนี้ มีคิดว่าตัวเขาก่อนหน้านี้มีการ take action บางอย่างนะคะ แล้วก็ตัวเขาคาดหวังว่าถ้าเขา action แบบนี้ไปอ่ะ คุณน่าจะมี react บางอย่างกลับมานะคะ แต่ว่าปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณกลับไปสนใจเขาค่ะ แต่มันทำให้คุณยิ่งวิ่งหนีความสัมพันธ์ตรงนี้ไปกันใหญ่ มันเลยทำให้อยู่ดีๆความสัมพันธ์ก็เลยมีการตัดจบหรือว่ามีการเลิกลากันในเรื่องของความรักนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองนะคะ ก็เลยจะมีการพยายามเหมือนกับเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือว่ามีการแอบดูแอบส่องนะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนกับดึงความสนใจบางอย่างของคุณให้กลับมาโฟกัสที่เขาหรือว่ากลับมาสนใจที่เขาอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นได้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีการเรียกร้องความสนใจผ่านจากทางโซเชียลแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนความรู้สึกของเขานะคะมันเหมือนตัวเขาเองค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะคะกับสิ่งที่เขาอาจจะทำบางอย่างกับคุณไปแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรืออะไรประมาณนี้คือเหมือนเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เราต้องแตกหักขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะคือเขาอาจจะแค่เหมือนอยากสั่งสอนหรือให้บทเรียนอะไรบางอย่างแต่กลายเป็นว่ามันเสียคุณไปเลยนะคะคราวนี้ตัวเขาเองนะคะเหมือนพยายามจะกลับมาฮีลลิ่งเยียวยาความรู้สึกบางอย่างของคุณกลับมาปรับความเข้าใจนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือพอเขาได้มีการ action อะไรบางอย่าง เหมือนกับ พยายามจะกลับเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เขารู้สึกว่าคุณคงไม่ได้เปิดใจรับเขาง่ายๆแล้วคุณน่าจะมีการตั้งกำแพงหรือว่าพยายามที่จะเทเขาทิ้งอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคุณนะคะรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะคะคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ณตอนนี้มีรู้สึกว่าตัวคุณนะคะออกแนวว่าสตรองมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ในจุดที่พร้อมที่จะสู้มากๆนะคะอารมณ์แบบว่าก็มาสิ แบบว่าคุณพร้อมปะทะนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแตกหักนะคุณเข้มแข็งมากพอนะคะมากพอในรูปแบบที่แบบว่าเลิกกันไปเลยก็ได้นะฉันไม่แคร์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวคุณนะตอนเนี้ย มีรู้สึกว่าตัวเขา ว่าเหมือนพยายามเข้าหานะคะคุณก็เหมือนกับพอรับรู้แหละว่าเหมือนเขาพยายามจะติดต่อสื่อสารพยายามมาดูมาส่องนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่า คุณเองก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้กล้า action อะไรกับคุณเยอะขนาดนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้คุณอยู่ในจุดที่ถือไพ่เหนือกว่านะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะแบบมีอีโก้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปหาเขาว่าคุณจะทำเหมือนกับว่าคุณไม่แคร์คุณไม่สนอะไรแบบนี้ได้แล้วก็ถ้าเกิดเขามาวุ่นวายวอแวร์กับคุณมากๆนะคะ คุณอาจจะบล็อกเขาด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ได้ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะมันเหมือนคุณรู้สึกอะว่าคุณ ได้มีการใส่ใจดูแลทุ่มเทแล้วก็ทำเต็มที่มากๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมานะก็คือการที่ตัวเขาอะเหมือนพยายามจะบังคับให้คุณเป็นอีกคนคนหนึ่งหรือพยายามกดดันคาดคั้นอะไรบางอย่างจากคุณซึ่งคุณรู้สึกไม่โอเคนะคะณวันนี้คุณเลยรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับตัวเองมากแล้วนะคุณมีความสุขดีต่อให้จะไม่ได้มีเขาคุณก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะกลับมาทำไมนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆกลับมาทำไมนะคะ King of Hazard the World นะคะแล้วก็ Queen of Swords นะคะ มีรู้สึกว่าตัวเขาอะเหมือนคนที่พยายามจะ move on แต่ก็ move on ไม่ได้ แล้วเหมือนกับมันมีจังหวะอะไรบางอย่างเข้ามาพอดีที่ทำให้เขาอาจจะเหมือนกับได้มารับรู้เรื่องราวของคุณอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขายังมีการติดแงกกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ในบางครั้งมันเหมือนตัวเขาอาจจะรู้สึกผิดที่ทำให้คุณน่ะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะ มันก็เลยทำให้มันเหมือนเขาก็คือเหมือนกับยังทำใจไม่ได้แหละก็เลยอยากจะลองเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้ง โดยที่ตัวเขาอาจจะมองว่าต่อให้คุณดูเหมือนจะเข้มแข็งใจแข็งดูเหมือนจะไม่ต้องการเขาแล้วแต่ว่า จริงๆคุณก็อาจจะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตัวเขาเอง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ action ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความหมายสำหรับคุณขนาดนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้นะคะก็แค่พยายามจะชวนคุยหรือว่าดึงความสนใจจากคุณแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะเหมือนกับเขาพยายามจะทำดีเพื่อชดเชยสิ่งที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรประมาณนั้นได้นะคะ มีรู้สึกว่าตัวเขาอะยังอยากคุยกับคุณ แม้ว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างจะชัดเจนเช่นคุณค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เย็นชาทำเหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรใยดีเขามากขนาดนั้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ตัวเขาเองอะยังไงก็ยังอยากคุยนะ mink มองว่ามันก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะมีความใจอ่อนนะคะแบบว่ายอมพูดคุยหรือว่า เหมือนกับ อารมณ์ว่าอ่อนไหวหรือกลับไปใจอ่อนนะได้ด้วยเหมือนกันแต่mink รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะชัดเจนค่ะบางคนก็คือลดสถานะกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันเหมือนตัวเขาว่าไม่สามารถที่จะ move on จากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เนอะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดความรู้สึกเหงารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าแล้วอะไรประมาณนี้คือมารู้ในวันที่คุณอะเหมือนกับไม่ต้องการเขาแล้วจริงๆนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สำคัญต่อใจเขามากๆเลยนะเป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยคุณแบบ เป็นคนที่แบบสนิทกับเขาที่สุดหรือเขาอาจจะมองว่าคุณเหมือนแบบเป็นหนึ่งในครอบครัวนะเป็นตัวจริงสำหรับเขาเลยอะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คนนี้ก็เลยพยายามกลับมาทั้งที่รู้ว่าคุณเองก็ค่อนข้างจะใจแข็งนั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเช็คพลังงานภาพรวมนะคะของตัวเองนะคะหรืออยากรู้ว่าแล้วอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้mink มีแบบโทรคุย15นาทีตัวฮิตจะเป็น30นาทีแล้วก็นานสุดจะเป็น60นาทีนะคะถ้าตัว60นาทีก็จะมีการอ่านพื้นดวงให้นะโอเคนะคะเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องค่ะมีราศีพิจิกนะคะราศีพฤษภนะคะราศีมังกรนะคะขออีกใบหนึ่งนะไพ่ซ้ำแล้วก็เป็นราศีตุลนั่นเองค่ะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาเนี่ยกลับมาทำไมนะคะขอดูหน่อยนะคะว่าคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ Nine of Cups นะคะ Seven of Cups แล้วก็ Knight of Cups นะคะมีรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะตัวคุณค่อนข้างจะปล่อยใจจอยๆชิลๆอยู่กับตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะกรณีแรกนะคะคือคุณเนี่ยอาจจะเริ่มมีการบริหารเสน่ห์นะคะมองหาใครสักคนนะคะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์แล้วก็กรณีที่2นะคะคือตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะยังมีการนึกถึงคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะแล้วก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะได้กลับไปคืนดีกันไหมคุณจะเป็นฝ่ายกลับไปหาเขาดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนอาจจะห่างกันมาเพราะคุณรู้สึกว่า เขาค่อนข้างจะ toxic แบบนั้นก็ได้ค่ะ เช่นค่อนข้างเจ้าอารมณ์นะคะ ชอบแบบว่าบางคนใช้กำลังหรือพูดจารุนแรงผงผางนะคะ เป็นคนทำอะไรบุ่มบาม ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคุณเท่าที่ควร และจุดนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยอมที่จะถอยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้mink เลยรู้สึกว่าตัวคุณก็ยังผูกพันกับเขานะ ถึงจะห่างมาแล้วอ่ะก็ยังมีความรู้สึกแบบ crazy คิดถึงเขา บางคนอาจจะแบบมีความสัมพันธ์ 18 บวกไปแล้ว หรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองไหม mink คิดว่าคุณก็อยู่ได้นะ คราวนี้ เรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขานะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ mink คิดว่าช่วงแรกเนี่ยเขาค่อนข้างจะเฉยๆนะคะ อารมณ์ประมาณว่าโอเคก็คุณจะหายไปก็แล้วแต่นะ ก็ยังไงก็ได้ เราก็เป็นแค่เพื่อนกันก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเหมือนกับช่วงแรกเขาค่อนข้างจะ fulfill อาจจะด้วยที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะใส่ใจดูแลเขาได้เต็มที่แบบนั้นก็ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเราสองคนก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแตกหักแบบไม่เจอหน้าไม่มองหน้าหรือไม่คุยกันไปเลยนะคะ คือก็ยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้มันมีการนิ่งๆกันไป แล้วพอตัวคุณไม่ได้สนใจเขาจริงๆ เขาก็ดูเหมือนกับรู้สึกคิดถึงขึ้นมา รู้สึกอยากจะเข้าหา แล้วก็คิดถึงบรรยากาศที่คุณเคยใส่ใจดูแล take care หรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าในช่วงนี้มันเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเขาเท่าที่ควรค่ะ มันก็เลยทำให้เขากลับมานึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรแบบนี้ได้นะ แล้วมีรู้สึกว่าเขาคิดวนถึงแต่เรื่องของคุณแต่ในขณะเดียวกันนะถ้าเกิดคุณเข้าหาเขา เขาก็จะมีภาวะของความแบบลังเลสับสน เหมือนกับว่าไม่อยากคุยอย่ายุ่งกับเขามากจนเกินไป แต่พอคุณไม่สนใจ เขาก็เหมือนจะวิ่งตามเหมือนอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนั้นได้มันเหมือนตัวเขารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยไว้ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันโอเคจริงๆไหม คุณจะเอาคืนเขาหรือเปล่า คุณยังรักเขาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วทำไมเขาถึงได้กลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทำไมเขาถึงได้กลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มีรู้สึกว่าตัวเขาเอง อาจจะยังอยากคุยกับคุณน่ะมันเหมือนเขานอนก็เอาไปเก็บไปคิดไปฝันหรืออะไรประมาณนี้ได้แล้วเหมือนกับความรู้สึกบางอย่างมันบอกค่ะว่า เฮ้ย ยังไงก็ต้องคุยกับคุณอะไรประมาณนี้เหมือนเขาอาจจะมีเซนส์สัญชาตญาณบางอย่างว่าที่คุณเงียบๆนิ่งๆแล้วก็ไม่ค่อยมาสนใจเขาเนี่ยไม่ค่อยมาส่องเนี่ยเพราะว่า คุณเองเนี่ยอาจจะกำลังแบบมีคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้คือเขารู้สึกว่าความเงียบความนิ่งของคุณมันมีสัญญาณเตือนแปลกๆนะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะต้องมีการทักทายหรือมาพูดคุยบางอย่างกับคุณอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ถ้าถามว่าตัวเขาจะกลับมาในเชิงที่แบบว่าโอ้แบบให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยไหมก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะฟอร์มเยอะอีโก้เยอะอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆอะเหมือนเขาก็คิดถึงเรานะแล้วก็คอยแบบพยายามแอบดูแอบส่องเราอยู่ตลอดแต่ว่าพอจะให้ action อะไรจริงจังก็มาดเยอะก็ไม่ค่อยทำอะไรประมาณนั้นได้อย่างมากสิ่งที่เขาทำอ่ะก็เลยอาจจะเป็น feel ที่ เหมือนกับมาส่องมาดูแล้วก็อาจจะทักหาบ้างหรืออะไรประมาณนั้นได้นะคะ มันเหมือนตัวเขาเองเนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปก่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเพราะว่าเขากลัวว่าจะโดนคุณปฏิเสธโดนแบบกลัวว่าคุณจะแบบว่าเขาทำร้ายจิตใจเขาเขาก็เลยเหมือนกับ รอให้คุณเป็นฝ่ายที่จะทักหาเขาก่อนเป็นฝ่ายกลับมาหาเขาเองอะไรประมาณนี้แต่เขาก็พยายามจะเหมือนทำบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์ว่าเอ้ยเขาแบบเราไม่ได้โกรธกันแล้วเนาะเราโอเคกันแล้วนะหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะ mink อะรู้สึกว่าในการที่เขากลับมานะคะนอกจากแค่เรื่องของความรู้สึกเนอะที่เหมือนกับมันยังมีความอาลัยอาวรณ์แล้วก็กังวลใจ กลัวว่าเอ๊ะคุณจะแบบ เหมือนกับไปคุยกับคนอื่นไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับยังอยากให้คุณกลับไปอะแหละแล้วพอเหมือนตัวเขาเองเนี่ยลองมาคิดทบทวนแบบจริงๆจังๆอะ mink รู้สึกว่า ตัวเขาก็ยังอยากจะลอง action อะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่เพียงแต่ว่าเขายังมีความกล้าๆกลัวๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะเขาคิดไปเยอะแยะเลยนะว่าเขาจะ action แบบนั้นแบบนี้แต่ถึงเวลาจริงอะทำแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะเช่นเขาอาจจะแบบเดี๋ยวจะมาหาเดี๋ยวจะนัดเจอจะมีความสม่ำเสมอให้เดี๋ยวถึงเวลาจริงก็ได้แค่ทักทายอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนตัวเขา plan แต่ว่าถึงเวลาจริงยังทำไม่ได้ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะด้วยเพราะตัวคุณเองก็ไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่าต้องการให้เขาทำยังไงต่อแล้วจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนเขาก็เลยอาจจะเหมือนเป๋ไปเป๋มายังทำตัวไม่ค่อยถูกแบบนั้นได้ค่ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าแล้ว ในอนาคตนะคะความรักของเราจะเป็นยังไงจะราบรื่นไหมหรือว่ามีอะไรต้องระวังนะคะก็สามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้ mink ก็จะแนะนำแบบโทรคุยนะคะมีแบบ15นาทีตัวฮิตจะ30นาทีแล้วก็ตัวที่ดูพื้นดวงก็จะเป็น60นาทีนะคะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะมีราศีสิงห์ราศีมิถุนนะคะราศีกันนะคะแล้วก็ราศีพฤษภราศีตุลค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแกมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นอย่างไรเขากลับมาทำไมนะคะ ขอดูหน่อยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ Four of Cups นะคะ The Empress นะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ มีรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักนะ เพราะอาจจะด้วยเขาทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกใจคุณ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรับผิดชอบกับเรื่องราวในเรื่องของความสัมพันธ์ มีแต่คุณที่ต้องคอยเจ้ากี้เจ้าการทำนั่นทำนี่ให้ หรือบางครั้งคุณต้องเป็นคนควบคุม control ความสัมพันธ์ตรงนี้ ตัวเขาค่อนข้างจะ chill นะคะ แล้วก็เป็นคุณที่อาจจะต้องคอยเป็นห่วงเป็นใย นู่นนี่นั่นตลอด ดูแล support ตลอดอะไรประมาณนี้ได้จนในวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกเบื่อกับการที่อะไรอะไรก็ต้องเป็นคุณทำ อะไรอะไรก็ต้องเป็นคุณเริ่ม อะไรอะไรก็ต้องเป็นคุณที่เป็นผู้นำ มันก็เลยทำให้คุณเริ่มไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ แล้วบวกกับตัวคุณในช่วงนี้จริงๆก็มีโอกาสที่จะมีคนมาให้ความสนใจเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามา คนใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความบู๊มีความลุยเต็มที่ แล้วก็ค่อนข้างจะแสดงออกในเชิงที่แบบดู crazy เราในระดับหนึ่งเลย แล้วก็พยายามจะสร้างคะแนนนะคะ แล้วก็แบบสร้างความประทับใจนะคะ แล้วก็ทำคะแนนแบบนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะตอนนี้ยังไม่ได้มีคนใหม่นะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองนะคะ ก็จะทำอะไรไม่ค่อยสนใจเขาแล้ว ไม่ค่อยแคร์เขาแล้ว สนใจแต่ตัวเองมากกว่านะคะ เช่น คุณจะไปทำให้ตัวเองดูหล่อขึ้นสวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นเข้าสังคมมากขึ้น สนใจแต่ activity ที่แบบมันมีความตื่นเต้นท้าทายอะไรประมาณนั้นได้นะคะ และบางครั้งคุณก็อาจจะพยายามทำให้เขาอะหึงหวงหรือหงุดหงิดเพราะคุณบ้างอะไรประมาณนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Eight of Hazard นะคะ แล้วก็ King of Cup นะคะ เขารู้สึกว่าก็เพราะว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนเก่งเองน่ะ คุณน่ะทำอะไรก็ success ประสบความสำเร็จ มีอะไรก็แบบรู้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัวเขาแทบไม่เคยต้องกระตือรือร้นหรือ action หรือต้องทำอะไรเลย มันก็เลยทำให้เขาอะค่ะจากที่เคยเป็นคนขยันกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอื่อยเฉื่อยทำอะไรช้านะคะ ส่วนหนึ่งคือเขารู้สึกว่าพอเขาจะทำคุณก็ห้าม คุณก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาจะทำ สุดท้ายคุณก็เป็นคนแย่งไปจัดการไปทำเองหมด เขาก็เลยกลายเป็นชิลรู้สึกสบายอะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ ในขณะที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเองก็ดุมากเหมือนกันนะคะกฎเกณฑ์เยอะกรอบกติกาเยอะอันนั้นห้ามอันนี้ห้ามอะไรก็ทำไม่ได้ มันกลายเป็นว่าตัวเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไม่เหมือนตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบสั่งว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้แล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างอึดอัดแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะปรับตัวให้แล้วก็พยายามจะไม่ไปงัดข้อกับคุณแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วนะคะเขาคนนี้กลับมาหาคุณทำไมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถามคำถามนี้แสดงว่าเราสองคนก็อาจจะเลิกกันไปหรือห่างกันไป เขาเนี่ยกลับมาทำไมนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเหมือนตัวเขารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยที่เราสองคนมีปัญหามันก็คือการทะเลาะกัน มันมีความคิดเห็นบางอย่างที่ต่างกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราน่าจะสามารถคุยได้ปรับความเข้าใจได้ แล้วตัวเขาเองก็พยายามที่จะยืดหยุ่น พยายามจะเป็นคนยอมให้นะคะ แล้วก็พยายามจะเข้าใจแล้วก็รับฟังคุณมากขึ้นนะคะ แม้ว่าบางครั้งตัวเขาอึดอัดนะ แต่ตัวเขาก็เหมือนกับ ใจดีสู้เสือก็คือเหมือนกับพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีมากกว่าเดิมอะไรแบบนั้นได้นะคะ ตัวเขารู้สึกว่าเขาก็พยายามปรับให้คุณแล้วนะคะ จนแทบจะไม่เป็นตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ยังคอยเจ้ากี้เจ้าการนู่นนี่นั่นเขาอีกอยู่ดี สุดท้ายเนี่ยพอเขาอึดอัดมากๆในวันหนึ่งเขาก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่แหกกฎนะคะ แล้วส่วนหนึ่งอาจจะแบบ เหมือนกับวางใจว่ายังไงคุณก็รักเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เลยอาจจะทำให้เขาเผลอทำบางอย่างที่มันไม่โอเค แต่ว่าณวันนี้ค่ะมันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเคลียร์เขาอยากจะคุย อยากจะทำอะไรบางอย่างให้แบบมันชัดเจน หรือรู้สึกว่าอยากจะอธิบายอะไรบางอย่างให้คุณได้ฟังอะไรประมาณนั้นได้นะคะ Eight of Wands นะคะ Strength นะคะ แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่าคุณอาจจะพยายามที่จะรักษาระยะห่างไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะคุยด้วย แต่ว่ามันเหมือนตัวเขาไม่คิดว่าเราต้องเลิกอะ่ะ เขาคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดหรือแค่การเป็นการทะเลาะกันในช่วงระยะเวลานึง แต่ว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะมีการ action เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีอีกครั้งนึงอะไรแบบนั้นได้นะคะ King of Swords นะคะ The Hermit นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองนะเขาง้อเดี๋ยวเขาเคลียร์ปัญหาให้นะคะ เดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ยค่ะ คือเขารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่จนถึงขั้นจะต้องแตกหักเลิกกัน เราน่าจะปรับความเข้าใจกันได้ มันก็เลยทำให้ตัวเขากลับมาพยายามง้อคุณนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีที่อาจจะได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าแล้วแนวโน้มหลังจากนี้มันจะโอเคไหมมันจะดีขึ้นไหมนะคะ เราควรวางตัวประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดอยากพูดคุยอยากปรึกษาสามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ mink มีแบบให้เลือก 15 นาที 30 นาทีและ 60 นาที ถ้าตัวฮิตก็จะเป็น 30 นาทีนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ดูดวงมาเม้าท์มอยกันได้นะจ๊ะ โอเค ส่วนลัคนาราศีนะคะ ที่อาจจะได้รับอิทธิพลเยอะมีราศีพิจิกค่ะ มีน กุม แล้วก็ราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะกลับมาทำไมนะคะเขาคนนั้นเนี่ยกลับมาทำไมนะคะขอดูหน่อยขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะมีรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเหมือนคุณเองก็ยังรู้สึกดีกับเขามากๆยังรู้สึก crazy เขายังรู้สึกคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อาจจะมีการแอบดูแอบส่องเขาอะไรประมาณนั้นได้นะคะและในขณะเดียวกันบางความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ18บวกหรือความแบบcrazy ในเรื่องทางนั้นอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ ตัดขาดกันได้ค่อนข้างยากหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งในความสัมพันธ์ตรงนี้มีรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงหรือมีโปรไฟล์ที่ดีทั้งคู่แบบนั้นก็ได้อาจจะพบรักในที่เรียนที่ทำงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆแล้วว่าคุณยังอยากที่จะมีเขาไว้ยังอยากประคับประคองแต่ไม่รู้ทำไมนะคะเราจะต้องขัดใจกันทะเลาะกันหรือมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่เสมอนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Eight of Swords นะคะ Six of Swords นะคะแล้วก็ Page of Wands นะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองอ่ะมิงรู้สึกว่าเขาอ่ะแสดงออกในเชิงว่าเขาอาจจะไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเขาอาจจะยังรักสนุกนะคะยังอยากทำอะไรเยอะแยะเขาอยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขา ถามว่าตัวเขารู้สึกดีไหมมีคิดว่าเขารู้สึกดีเขารักแล้วก็มีการปรับตัวมาในช่วงนึงแต่ว่านะตอนนี้คือเขารู้สึกว่าการห่างเนี่ยมันอาจจะโอเคกว่าแล้วก็อาจจะเป็นการพูดคุยแบบประปราย อาจจะเพียงพอแล้วอะไรประมาณนั้นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันเลยกลายเป็นว่าต่อให้คุณจะพยายามเข้าหาโดยเฉพาะเข้าหาเพื่อขอพัฒนาความสัมพันธ์ขอสถานะหรือกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมตัวเขาจะยังปิดกั้นยังไม่ได้เปิดรับมิงบอกว่าตัวเขานะตอนนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองการสร้างอนาคตการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นนะตอนนี้มิงรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะจะลดการให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักอะไรแบบนี้เราก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นแต่ส่วนตัวคุณเองอ่ะคุณยังรู้สึกผูกใจยัง crazy ยังต้องการให้ความสัมพันธ์ตรงนี้กลับมาอย่างมากนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเมื่อเขานะคะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วนะเพราะจะไปสนใจเรื่องอื่นแล้วอยู่ดีๆเขากลับมาทำไมนะคะ คนคนนี้เขากลับมาทำไมนะคะ Six of Cups นะคะ Four of Hazards นะคะแล้วก็ Queen of Swords นะคะ มิงรู้สึกว่าเพราะความผูกพันเพราะความรู้สึกของการคิดถึงอะไรประมาณนี้ได้นะคะมันกลายเป็นว่าอยู่ดีๆเขาก็อาจจะมีการทักมาในเชิงแบบเอ้ยคิดถึงอ่ะก็เลย say hi อะไรแบบนี้ว่าเอ้ยคุณเป็นไงโอเคไหม แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับนะคะ ก็คือคุณไม่ค่อยตอบสนองกับเขาสักเท่าไหร่ คุณไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยอ่าน คุณไม่ค่อยตอบ คุณตอบช้า คุณดูมีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนเขาก็เลยค่อนข้างจะแบบแปลกใจอะไรแบบนี้ว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้น คุณงานยุ่งหรอ คุณไปทำงานหรอ หรือว่าจริงๆแล้วว่าคุณไม่อยากคุยกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนั้นได้นะคะ Two of Cups นะคะ Judgment นะคะ แล้วก็ Two of Wands มันเลยกลายเป็นว่าพอคุณนิ่งเย็นชา คุณไม่สนใจ ไม่อยากยุ่งด้วยแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ กลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขารักคุณนะ แล้วเขาก็อยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงให้มันกลับมาดีกว่านี้ ไม่รู้ว่าควรจะพูดแบบไหน เพื่อให้คุณรู้สึกโอเคกับเขาอะไรประมาณนั้นได้นะคะ คือมันกลายเป็นว่าพอคุณเข้าหาเขาคุณ crazy เขาเขาไม่สนใจ แต่พอคุณไม่เอาเขาแล้วนะ กลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าจริงๆเขารักคุณนะ เขาอยากที่จะทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้อะไรแบบนั้นได้ Seven of Cups นะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ Knight of Cups ซึ่งในบางครั้งตัวเขาอาจจะคิดถึงสาเหตุนะคะว่า หรือพอเขาเจ้าชู้หรือเปล่า พอเขาไปเปิดโอกาสเปิดช้อยตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆใช่ไหม คุณก็เลยรู้สึกไม่โอเคอะไรประมาณนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเขาอะเหมือนพยายามที่จะกลับมาหยอดคุณอีกครั้ง กลับมาทำดีกับคุณอีกครั้งอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะ เหมือนดึงความสนใจบางอย่างจากคุณที่อาจจะเหมือนคนไร้ความรู้สึกกับเขาไปแล้วอะไรประมาณนั้นได้นะคะ มันเหมือนตัวเขาพยายามง้อแหละนะคะ แม้ว่าเขาจะรู้สึกเสียใจไปด้วยก็ตามว่าคุณดูอิกนอเขามากเลย ดูเมิน ดูไม่แคร์ ไม่สน ไม่อะไรทั้งนั้นนะ จนบางทีเขารู้สึกว่าคุณอ่ะอาจจะไปแบบมองหาคนใหม่แล้วหรือเปล่า เปิดใจให้คนใหม่ไหม แต่มันเหมือนตัวเขาก็ยังไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ เหมือนพยายามจะเข้าหา พยายามจะพูดคุย พยายามชวนคุยอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็พยายามจะง้อไปด้วยอะไรประมาณนั้นได้นะคะ โอเค mink ก็เลยคิดว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบสุดท้ายก็คือเหมือนคุณจะ move on แล้วอ่ะ คือจะไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่ไปต่อแล้วเบื่อแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ดีๆเขาก็อาจจะกลับมาในช่วงระยะเวลานั้น เหมือนรู้ใจตัวเองช้าเกินไปนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะเช็คว่าแล้วแนวโน้มเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อมันโอเคจริงๆไหม หรือเขารู้สึกแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ เมื่อเช็คเป็นดวงส่วนตัวอะไรแบบนี้ เพราะอันนี้เป็นการอ่านแบบ general เนาะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ดูดวงส่วนตัวได้นะ mink ก็แนะนำแบบโทรคุยนะคะ มีแบบ 15 นาที ตัวฮิตจะเป็น 30 นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอ่านพื้นดวงก็จะเป็น 60 นาทีนะคะ ก็สามารถกดโปรโมชั่นดูรายละเอียดก่อนได้นะคะ ส่วนลัคนาราศีนะคะ ที่อาจจะได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะจะมีราศีกันย์ พฤษภ กุมนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะจ๊ะ ราศีมิถุนนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 4 ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ